สรุปงานกลุ่มอารักขาพืช ประจำเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานติดตามสำรวจสถานการณ์การระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืช สำรวจการระบาดของโรคใบร่วงยางพารา แนะนำการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา สอง งานอบรมเกษตรกร หลักสูตรการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อใช้ในแปลงข้าวไร่ สาธิตการสกัดสารสะเดา เพื่อใช้ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช สาม งานแปลงทดสอบเทคโนโลยี ทำแปลงเรียนรู้การจัดการโรครากขาวยางพารา สี่ งานดินปุ๋ย สดปช ห้า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ